อ่ะมา
หนึ่ง
คุณพร้อมหรือยัง
โอ้ไม่พร้อมเลยอ่ะ
ตัวจับยาวๆนะ
หนึ่ง
อ่ะทุกคนจับตาดูค่ะ
สอง ไป
อะไรจ๊ะกล้วยหน้าสารน่ะพ่อ
กล้วยหน้าสารเหรอ
มึงจะบอกนะว่าเครือนี้
ของพ่อเป็นแบบไหนลูกเรียวๆ
นะ อืม
โค้งๆ
กูถามมึงว่ามึงไปหยิบมาจากตรงนั้นหรือเปล่า
ตัว เจอยังอะ
เจออะไร
ก็ที่เขาบอกให้ให้หาอะไรมาถ่ายคลิปมา
นี่ไง
อะไรน็อตเอามาทำ
คือเคี้ยวน็อตโชว์ไงวันนี้กินเปิดพิสดารไง
จะบ้าเหรอมันกินไม่ได้
อ่ะเคยเห็นเขากินกันอยู่จระบงจระบีเขาก็กินกัน ดูดู
เฮ้ยตัวเดี๋ยวมันเป็นบาดทะยัก
บ้าเปล่า
ไปไปเดินดูแถวแถวหน้าบ้านอะตัวเดินดูข้างหลังยัง
ยัง
ของเพิ่งของพ่อของแม่อะไรอะตัวไม่มีอะไรเราจะมาทำอะไรแบบพิสดารพิสดารนะไม่มีหรอ
เมื่อกี้กินน็อตพิสดารไม่พออีกเหรอเดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆ
เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านนี้
นี่ไง
อะไรอะ
อันนี้น่าจะพิสดารพอ
อะไรวะ
น้ำมันเครื่องไง
ทำไมจะกินน้ำมันเครื่อง
เออซดโชว์เลยเอาไหม
ตัวเอาเอาที่มันกินได้ดิทำไมเดี๋ยวนี้บ้านเราไม่ค่อยจะเหลืออะไรให้แล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ยหางขาว มานี่ดิมานี่ก่อนเร็ว
ถามมาดิถามมาดิ
มานี่ดิ อยู่นี่เอออ่ะ อะไรของมึงเนี่ย ไอ้เหี้ย ฮะ อันนี้แหละ
กล้วย มันยังไม่สุกมันกินไม่ได้
อ่า
อันนี้ไงสุกแล้วอันนี้กินได้ตัว
นี่ไง
อย่าบอกนะ
เออ
อย่าบอกนะ
อ่า
ต้มยำไก่ต้มพ่อ
ถูกต้อง
หนักนะมึงอะเป็นเอามาก
เอาที่มันกินได้ได้ไหม
นี่เหรอ กล้วยไปทำไร
เฮ้ย
กล้วยทอดเหรอ
ตัว
ฮะ
เคยเห็นเปล่า
อะไร
เขาเคยเห็นแล้ว
อันไหนกูไม่เคยเห็น
ไวรัลอะ
วัยรุ่น
ไวรัลไวรัล
คืออะไร
กำลังดังเลยตอนเนี้ย
มันเป็นยังไง
ที่เขาใช้กล้วยแบบเนี้ยทั้งเครือเลยยาวๆทอด
แล้ว ใครเนี่ย
เนี่ยไม่ปอกเปลือกด้วยแบบนี้เลย
ดำๆอย่างเงี้ย
เนี่ยเอาเนี้ยจุ่มไปเลยทอดทั้งยวงเนี้ยไปเลย
พูดเป็นเล่น
จริง
ไม่ใช่หนังอินเดีย
อันนี้เล็กไปขอนั้นเลย
ไหน
เนี่ย
บรรลัยแล้วกล้วยใครเขาเนี่ย
เดี๋ยวนี้ทำอะไรต้องถามเหรอ
นั่นน่ะสิ
กล้วยหอมสวยๆแบบนี้ลองคิดดูดิตัวถ้าสมมติเราเอาไปทอดเหมือนไวรัลที่เขาแบบว่าเขาเขาเอาไม่ได้ไม่ได้เอาทั้งหมดนะตัวเนี่ยเดี๋ยวเราเลาะออกเราเอาแค่ตรงปลายๆเออเนี่ยจุ่มไปเลยทั้งทั้งกระทะเลยจุ่มไปเลยน้ำมันร้อนๆแล้วชุ่ม
ใช่ เอา ทอดเป็นหวี จริงเหรอวะ
ตัวว่ารสชาติจะเป็นไง
มันน่าจะเฟื่อนฝาดอ่ะ
อะไรที่เอาไปทอดแล้วอ่ะมันสุกทั้งนั้นแหละ
ใช่
กล้วยดิบเนี่ยเขาว่ามันต้องคล้ายๆกับกล้วยฉาบ
น่าจะใช่
เพราะว่ากล้วยฉาบเอากล้วยดิบมาทำลองไหมล่ะ
ถูกต้อง น่าจะกรอบแบบเป็นแท่งแบบ
เอ
เหมือนสแน็คแจ็คอะ
อ แต่ตัวตัวดูได้ดูไหม
ไม่ได้ดูอะ
มันไม่ได้ปอกเปลือกนะ
จริงไหมเนี่ย
คือมันง่ายมากอะ
เฮ้ย
แค่ตั้งกระทะแล้วจุ่มลงไปทั้งอันนี้เลยไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
อ่ะ อย่ารอช้า
เฮ้ยถือดีๆดิตัว
อ้าว
เดี๋ยวมันช้ำหมดและแล้วนะพี่โบก็จะได้รู้แบบที่ไวรัลเขาทำกันเนี่ยว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงแต่พอใช้เป็นกล้วยสุกนะอันนี้มันกล้วยดิบมันจะได้วะ ไม่เป็นไรมันน่าจะคล้ายๆกันแหละเพราะว่ามันใกล้จะสุกแล้วเหมือนกันเออแล้วมันเป็นกล้วยหอมอันนี้มันกล้วยน้ำว้าไม่เป็นไรน่าจะคล้ายกันอ่ะให้พี่ไม่เตรียมของกันนะแป๊บเดียวนะทุกคนรอก่อนนะคะแล้วจะได้รู้ว่ารสชาติทอดทั้งลูกเนี่ยมันจะสุกไหมมันจะกินได้หรือเปล่ารอดูในคลิปนี้เลยค่ะ อ่ะตัว
ไหน
ที่เขาดูมาเนี่ยมันไม่ได้ทอดทั้งหมดนี่นะไม่งั้นข้างบนนะมันไม่โดนน้ำมัน
ไหนมันครับไง
อ๋อ
เออแต่ว่าเราด้ามไว้เพราะมันจะได้จับง่ายพลิกไปพลิกมาได้สบาย
เลย เอาจัด ไหนได้แบบไหน
นี่ไงช่วยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะปาดออก
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออจับไว้นะ
จับอยู่
อ่ะเดี๋ยวเราจะเลาะออกก่อนนะคะทุกคน
มาจัดด้วยความพิเรนพิไลของเราลองมือคมมาก
เออนี่นี่นี่
แล้วยังไงต่อ
อันนี้ไม่เอาเก็บไว้
อ่ะจริงเด็
ไม่เอาเก็บไว้
เฮ้ยเอากี่ข้อ
เอาที่มันโดนน้ำมันได้อ่ะ
เฮ้ยจริงดิ
เออ
สามข้อ
สามข้อพอ
มันวางทั้งเครือไปเลย
มันไม่สุก
โหไอ้ที่มึงทำเนี่ยสุกตายห่าอะไรกิ๊บพาย
เออ ข้างล่างเดี๋ยวเราตัดออกตัดออก
เอาจัดไปพี่ยิ้มขอใส่มันกันดีกว่าครับทุกคน อ่ะ รอน้ำมันร้อนอีกสี่เดือนครับมึงใส่เยอะขนาดนี้คงจะเดือดให้มึงเร็วๆนี้หรอกนะเดี๋ยวพี่ยิ้มไม่เอาฝาเอาอะไรมาคุมให้มันเดือดเร็วๆก่อนดีกว่า
โอเค
Later.
ตอนนี้นะคะน้ำมันเราก็ร้อนแล้วนะทุกคนดู
ร้อนแบบร้อนแบบร้อนเลยอ่ะ
โอ้โหต้องเพิ่มไฟหน่อยไหม
คุณพร้อมโอ้โหนี่จะโดดทันหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย
อ่ะมา
หนึ่ง
คุณพร้อมหรือยัง
โอ้โหไม่พร้อมเลยอ่ะ
ตัวจับยาวๆนะ
หนึ่ง
อ่ะทุกคนจับตาดูค่ะ
สอง ไป
เออ เออได้ระวังเฮ้ยมันจะพลิกเปล่าวะตัว เอองั้นแหละเออได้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 อยู่ได้อยู่
อันตรายมากนะน้องๆห้ามลอกเลียนแบบ
ห้ามทำตาม
เพราะว่าถ้าขาเนี่ยไม่มั่นคงพอ
ใช่
กับกระทะวางเอียงน้ำมันร้อนๆแบบนี้
อ่า คว่ำได้นะ
พบแพทย์อย่างแน่นอน
เฮ้ยตัวสีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วว่ะ
ไปนะ
วางไว้เลยเออวางไว้โอเค นั่นแหละสวย แล้ว เฮ้ยตัวเขาว่ามันได้เรื่องว่ะ เฮ้ยจะลำอีกนานไหมเนี่ย
เหมือนมึงเหวออ่ะ
นี่ทุกคนดูสีมันเริ่มเปลี่ยน
นี่มาดูมาดู
สีเริ่มเปลี่ยน
โอ้โหเฮียถ้าหยดลงพื้นยังร้อน
ห้ามทำตามโดยเด็ดขาดนะน้องๆ
ห้ามครับดูอย่างเดียวพอดูว่าเพื่อความบันเทิงเดี๋ยวเราจะทำให้ทุกคนได้ดูเองกับความอันตรายแบบนี้
อ๋อ
เพราะน้ำมันมันร้อนมากร้อนมากจริงๆ
ใช่แล้วโอเคทุกคนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรารอให้กล้วยเนี่ยมันสุกถึงข้างในก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูมาชิมกันเลยว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงนะคะกับกล้วยน้ำหอม
เฮ้ยน้ำหวาเฮ้ยกล้วยหอม
กล้วยหอม กล้วยหอมดิบทอดแบบนี้ทั้งเครือแบบนี้เนี่ยมันจะรสชาติเป็นยังไงรอติดตามเลยในคลิปนี้ค่ะทุกคน
ไอ้ยาสี่เลี้ยว
โอ้ยเฮ้ยตัว เฮ้ยมันเหมือนกล้วยเผา
เฮ้ยกล้วยแตกกล้วยแตก
ดูดิมันเหมือนกล้วยเผาเลยว่ะตัว
เฮ้ย
เฮ้ยดูดิเฮ้ย
แตกหมดเลย
เฮ้ยได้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 
เอาว่ะเฮ้ยสวยว่ะสวยว่ะสวยว่ะ
ตั้งขึ้นตั้งขึ้นตัวตั้งขึ้นเออ
เป็นไง เป็นไงลูกเป็นไงลูก
พ่อมา
เอ๊ะ อาจารย์จ๋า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 
มึงไกลฟังกูก่อนได้เหี้ย
อะไรจ๊ะ
กล้วยหน้าสารน่ะพ่อ
กล้วยหน้าสารเหรอ
มึงจะบอกนะว่าเครือนี้
ของพ่อเป็นแบบไหนลูกเรียวๆ
อืม
โค้งๆ
กูถามมึงว่ามึงไปหยิบมาจากตรงนั้นหรือเปล่า
ของพ่อเหรอ หน้าตากล้วยเขียวเขียวทุกลูกไหม ไม่มันจะเหมือนกันหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
กวนตีนขมับแม่ง
มึงตอบกูคำเดียวว่ามึงไปยกจากตรงนั้นมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละจบ
ตรงนั้น
เออ
ตรงไหนตรงนั้น
ตรงนู้น
ข้างๆข้างๆข้างๆมีอะไร
เออช่างมึงเหอะไอ้เหี้ย
เอาที่สบายใจ
เดี๋ยวพ่อ
ไม่อันไหนอะ
อันไหนอะพ่อข้างฝานั้นแหละเครือนั้นน่ะ
ข้างศาล
เครือนั้นแหละ
อันนี้เนี่ย
อันนั้นแหละ
อันนี้เนี่ย
อันนี้แหละ
แล้วมึงไปเอามาทอดทำไม
ก็กล้วยทอดอ่ะอยากกินกล้วยทอดก็ทอดสิ
เพื่อนก็ให้มาให้มาตัดแบ่งพวกพวกเพื่อนกันแล้วมึงเอามาอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวทอดเสร็จแล้วพ่อก็ไปให้เพื่อนๆสิ
ที่อะไรของมึงไปทอดทั้งเปลือกทอดทั้งวงโอ้โห
ก็เดี๋ยวเพื่อนพ่อ
มึงไม่เล่นต้นมาเลยแหละไอ้สัตว์ต้นนะ
อ้าวแม่ เพื่อนเพื่อนเอามาให้เหรอ
เออ
วันหลังก็สั่งต้นมาด้วยสิพ่อพ่อจะให้ทอด
ไอ้สัตว์กูแดกมึงเนี่ยมึงยังไม่รู้อีกเหรอโอ้ยมึงเนี่ยยิ้มโอ้ย
ใครสั่งใครสอนให้เป็นอย่างเนี้ย
อุ้ย
ยังไม่หมดพ่อนู่นเหลือเหลือเหลือเดี๋ยวเอาไปแบ่งได้
นู่นเดี๋ยวเดี๋ยวทอดให้อันนั้นให้ใครพ่อเขียนชื่อเลย
ไม่ไม่ต้องทอดไม่ต้องทอดแล้ว
เขียนชื่อเลย
เออยังดีที่ยังเหลือไม่ต้องทอดนะ
ยังไม่เสร็จห้ามเอาไป
ทำไม
เดี๋ยวทอดให้
มึงจะทอดน้ำเชี่ยอะไร มึงบ้าป่ะเนี่ยมึงแล้วมึงทอดแล้วมึงกินได้ไหมเนี่ยยิ้มฮะ
เอาเดี๋ยวกินให้ดู
พ่อรอเลย
รอแป๊บนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
นั่งรอเลยพ่อเพราะว่ามันสุกไหมนี่ดูพ่อดูมันปีแล้วมันปีแล้วเป่งเลย
นั่งเลย นี่ ดู
มันกินไม่ได้หรอกมันกล้วยดิบ
กล้วยดิบที่ไหนทอดแล้วดิบมันก็ต้องดิบสิ
เออ เออ มึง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 เออเออเออกูไม่รู้จะเถียงมึงยังไงแล้ว
ไม่เข้าใจ ดิบก็คือต้องไม่ทำให้สุก
เออ
ดิบก็คือหมู
ดิบ
หมูสดหมูดิบ
อืม
ตลาดนัดไก่สดไก่ดิบ
เออ
กล้วยก็คือ
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อุณหภูมิความชื้น ยี่สิบสองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
กล้วย กล้วย กล้วย
เกือบโดนกระทะแล้ว
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนาย
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
กล้วยทอด
เอ้าพี่ไม่เคยเห็นเหรอ
เจ้าของรถถาม นี่มันกระทะเราใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้อง
ทุกอย่างเลย
แล้วมึงใช้น้ำมันถ้าเยอะขนาดนี้น้ำมัน
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรไปหุ้ยดูดู
กล้วยแตก
พร้อมที่จะกินแล้ว
อร่อย
พ่อพอไหมที่จะได้กินแล้ว ชิมเลยตัวบี้แบ่งแบ่งเราเราเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ไอ้เหี้ยกระชอนด้วย
กระชอนเนี่ยพี่ว่ามันไม่น่าจะพอดีกับอันนี้หรอกนะ
มันมีอันเดียวในโลกที่ไหนนี่ของผม
พี่ว่าเปลี่ยนเป็นอันใหญ่
ผมไปซื้อมา
พี่ว่าเปลี่ยนเป็นอันใหญ่ดีไหม
แม่งแล้วมึงทอดทั้งเครือเนี่ยนะ
เอามาหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ดูดู
พูดแดกมันบอกว่าไม่ทอดทั้งต้นนะมันบอกว่าแบบถ้าได้ก็ดี
อ้าว
แม่งน่ากับคือ
อือหือ
มัน
เหมือนมันทอดเลย
ใช่
อืม
เพราะว่า
อร่อยพี่
มันมัน
เออ
มันจะเป็นมันมัน
ให้พี่ชาติให้พ่อชิมดิ
พ่อ
อร่อยเช้าเช้าขี้ไม่เคยออกเลย
เฮ้ยนี่ไงกล้วยมันทำให้ระบบขับถ่ายดี
ใช่พ่อต้องกินกล้วยเนี้ย
พ่อจอง
พ่อต้องกินกล้วย
เชียร์
พ่อลอง
เชียร์กันแล้วเกิน
นี่มันอร่อย
มันขี้ไม่ออก
มันจะไม่ออกได้ยังไง ออกสิ มันอร่อย
เฮ้ยทำไมกินเหมือนมันทอดวะพ่อจริง
เหรอ
อืม
เหมือนมันเลยเหรอ
อร่อย
พ่อนี่ไง
มันบด
เหมือนเลยจริง
มันบด เค เอฟ ซี อ่ะ อ่ะตัวลอง
อุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อนอุ้ยร้อนร้อน มันมันตรงไหน
เจี๊ยบลองไหม
มันมันแต่ว่ามัน
มึงไม่บอกทุเรียน
ถ้าต้มอ่ะถ้าต้มอาจจะดีวิร้อน
เฮ้ยแต่มันสุกว่ะพี่มันได้อยู่นะ
ใช่มันสุก
เฮ้ยพ่อมันใช้ได้นะ ว่าไป
ว่าไป
โอ้โหเอาถึงลิ้นปี่เลยพี่
ถ้าอย่างเงี้ยก็ยัดเข้าทางตูดจับมาเลย
เออจริงป่ะ
เดี๋ยว
อยากแล้วเราค่อยถ่ายไว้
อร่อยจริงนะเนี่ย
ร้อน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 ถ้าต้มอาจจะอร่อย จริงมันต้มแบบกล้วยดิบอ่ะอร่อยมากแล้วก็จิ้มน้ำตาล
แต่ว่าเขาไม่เคยกินกล้วยที่เป็นรสชาติแบบนี้เลยนะ มันอร่อยนะพ่อน่ะ
พ่อมันก็กินได้นะ
มันกินได้เลยอ่ะมันอร่อยเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราแดดใส่ถุงไว้แจกเพื่อนพ่อ
อาใครให้มามั่งนี่ชื่อไว้
เก็บเถอะ เดี๋ยวไปขอเข้าใหม่
ไม่ได้
เราก็ยกให้ทั้งเครือเลย
น้ำใจเราอ่ะมันต้องมีเขาให้เราเราก็ให้เขาไปเอาไปฝากเขา แล้วเขาจะหาว่าเราใจแหลมใจดำใจไม้ไส้ละกา เอาของมาฝากไม่เผื่ออะไรกูเลยแล้วใครเขาจะคบกับพ่อเอาแต่ของคนอื่นเขาเนี่ยเขาเอากล้วยมาให้ก็เอาทอดกลับไปคืนเขา
ทุกวันนี้เขาก็ยังไม่คบกูแล้วไอ้สัตว์เขามึงอ่ะ ไอ้เหี้ยมาถามใครจะเข้ากับพ่อ กล้วยส้นตีนนี่มึงจะให้เขา กูกูเครียดกับมึงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
พ่อไปไหนอะใส่ถุงเปล่า
กูอยู่ไม่ได้แล้วกูไปแล้วอยู่ข้างนอกดีกว่า
ไปไปไปเอาถุงมาไปเอาถุงมา
เอา
เหนื่อยจากยิง
ดู นี่
เฮ้ยหอม
อืม นี่
นี่คือผงปาปริก้าเหรอ
ถูกต้องผงบาร์บีคิว อือหือ
เขย่าเขย่าหน่อย
ดีเลยเหรอ
ดี
อ่ะให้ลองอีกที
มีรสชาติเลยเหรอขอชิมหน่อยค่ะ
ให้ลองอีกที
นี่คือแบบผงปาปริก้านะ อือหือ
เป็นไง
มันคือคล้ายๆกับเฟรนช์ฟรายอ่ะอืมมันเขย่าเฟรนช์ฟ
มันเขย่า
อร่อยเลยแหละ
รายแต่มันแค่ไม่กรอบ
อร่อยเลยแหละ
อืมได้ปะ
มาโอเคเดี๋ยวเอาไปฝากเพื่อนพ่อด้วย
โอเค
ไงเตรียมกระสอบแล้วเห็นไหมบอกไม่เอา
<laughs> เตรียมหนีออกนอกบ้านแล้ว
ไป อีพี
เรา
นี้ต้องบอกเลยว่าการทอดกล้วย
เออ
กล้วยดิบมาทอดเฮ้ยแม่งอร่อย
ทอดทั้งเปลือกก็กินได้
เฮ้ยแม่งเหมือนมันเลย
เออแต่ว่ามันเดี๋ยวมันจะอ้วนไง
เด็ดว่ะ มันไม่อ้วนหรอกนะถ้าเอาไปต้มมันจะเละมันจะไม่ได้รสชาตินี้แน่นอนเขารับประกันได้
เอออันนี้มัน แปลกดีอะ
เออ
เนาะ
แปลกจริงๆจริงๆลองทำดู
ไม่ต้อง ไม่ต้องลองไปทำตามเอาเป็นว่าเอา
เฮ้ยลอง
ไม่ต้องทอดทั้งเครือก็ได้เอาแค่หวีเดียว
เอางี้ใครจะเอาคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาเดี๋ยวเอาไปให้เหลือบานเลยเดี๋ยวเอาไปให้
เอาอะไร เอาเก็บไว้กินเองดิ
อ๋อเหรอไป
เดี๋ยวไปแบ่งเพื่อนเขา
โอเค
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะและที่สำคัญนะแม่โบจะบอกข่าวดีว่า
ว่า
เร็วๆนี้นะคะกลับมาแล้วกับน้ำพริกกากหมู
ไปไหนมา
คิดถึงรสชาติไหมหมูแพง
หมูหมด
เลิกผลิตแต่แต่ว่าตอนนี้จะกลับมาผลิตอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าทนการเรียกร้องของทุกคนไม่ไหวว่าหมูจกหมูจกมีไหม
ถูกต้อง มันต้องอย่างนั้น
หมูกระจกจะกลับมาแล้วนะคะรอติดตามได้เลย
เราไม่อยากขายของแพงไง
มาแล้ว ใช่
เออ
ตอนนี้แบบว่ากลับมาผลิตได้อีกครั้งละ
จริงๆมันขึ้นไปกระปุกละ สี่พันห้าร้อย นะแต่เราไม่อยากขายเราจะขายแปดเก้าพอ
ไม่อยากขาย ไม่ใช่ร้อยร้อยสิบเก้าบาท
ร้อยสิบเก้าแล้วแล้ว
ใช่สองสองร้อยกรัม
เราอยากขายเพิ่มแล้วเหรอ
เฮ้ยกระปุกเท่าเดิมไงหมูไอ้น้ำพริกกากหมูมันร้อยสิบเก้าบาทสองร้อยกรัมแต่ว่า
เรามีกระปุกเล็กกับกระปุกใหญ่
มีกระปุกไซส์เดียวโอ้โอเคไปคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอเค เอาไปลองทำกัน
แล้วก็อย่าลืมนะ Cleo Fiber
อร่อย
ลิงก์ด้านล่างค่ะไปละบ๊ายบาย